อ่ะโอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมีปลามาแบ่งนะ ร้อยเดียวนะครับ ร้อยเดียวเลย สี่ตัวหน้านี่เป็นบุรีรัมย์เจ็ดห้านะครับ สายพัฒนา เบอร์ห้าหกนี่ก็เป็น อีสานบุรีนะครับ บุรีสองนะครับ โคตรสวยนะ อันนี้เนี่ยผมแบ่ง ร้อยเดียวนะครับ แล้วก็ บุรีนาค เอฟ หนึ่ง อันนี้ก็ร้อยเดียวนะครับ อืมใครสนใจนะวันนี้นะครับ จัดโปรให้พิเศษสิ้นเดือนนะครับ ปลามี ราวๆเกือบห้าสิบตัวนะ เกรดอย่างนี้เลยนะครับ อยู่ในถังฟอร์มอีกเพียบนะครับ ใครที่จะรับเยอะนะครับ ตัวละร้อยนะ ผมให้พิเศษนะครับ ค่าส่งเหมาเหมาแปดศูนย์ อีสานพัฒนา